ญาณหยั่งรู้วาระจิตคนอื่น เจโตปริยญาณ ญาณที่ทำให้สามารถกำหนดหยั่งรู้วาระจิตคนอื่น การหยั่งรู้นั้นจะหยั่งได้ก็ต่อเมื่ออาศัยสื่อ เพื่อใช้ในการหยั่งรู้ คือ ชื่อ นามสกุล วัน เดือน ปีเกิด และเวลาเกิด รูปถ่าย หรือบุคคล สิ่งเหล่านี้ยิ่งมีครบบริบูรณ์ทุกประการ ยิ่งจะช่วยให้สามารถหยั่งรู้ได้ง่ายขึ้น และจะละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นตามลำดับเมื่อเราได้ฝึกปฏิบัติจิตจนถึงขั้นจตุตถฌานแล้ว ส่งจิตใจความนึกคิดเข้าไปยังสื่อที่ได้มา แล้วค่อยๆหยั่งลึกๆลงในสื่อนั้น เหมือนส่องกล้องเข้าไปสัมผัส และที่กายเนื้อนั้นจะต้องมีความสงบมาก มีจิตใจที่แน่วแน่แต่แผ่วเบา พริ้วอ่อนไหว พร้อมที่จะรับกระแสที่ได้จากการสัมผัสที่ส่งมาให้รับรู้เป็นเรื่องราว โดยความรู้สึกนั้นจะเกิดที่ท้ายทอย ที่ต่อมเมดูลา แล้วส่งต่อไปยังสมองใหญ่ ปรุงแต่ง แปลรหัสที่ส่งมานั้นว่า หมายถึงอะไร แต่ทั้งนี้ ความถูกต้องจะไม่แน่นอนเสมอไป เพราะยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่หยั่งถึงได้ยากมาก นั่นคือ วิบากกรรม ซึ่งเป็นกุศลกรรม และอกุศลกรรมของคนเรานั้น ที่ไม่รู้ว่าจะมาวิบากเมื่อใด ซึ่งอาจจะตามมาสนองวิบากเมื่อใดก็ได้ ทำให้เรื่องราวเปลี่ยนแปลงได้ พลังจิตนี้ก็ยังมีประโยชน์บ้างในการหยั่งรู้นิสัยใจคอ และวิบากกรรมในระยะใกล้ๆได้ เพื่อช่วยแก้ไขเหตุการณ์บางอย่าง ที่พอจะช่วยแก้ไขสถานการณ์จากร้ายให้เป็นดีได้ ระลึกชาติ บุพเพนิวาสนุสติญาณ เป็นการใช้พลังจิตเพื่อให้สามารถหยั่งรู้ ระลึกขันธ์ที่อาศัยอยู่ในชาติปางก่อนได้ คือ ระลึกชาติ การระลึกชาติอาจจะเกิดได้สองทาง หนึ่ง ระลึกได้โดยนิมิตหมายจากการฝัน หรือเกิดเป็นภาพในภาวะจิตนิ่งเหมือนฝัน สอง ระลึกได้โดยอาศัยอำนาจฌาน ก่อเกิดอำนาจญาณ เมื่อท่านฝึกบรรลุถึงจตุตถฌาน ทำใจให้สบายสบาย นำกระแสจิตใจความนึกคิด ค่อยๆหยั่งลึกเข้าสู่ภวังค์ลึกลงลึกลง ค่อยๆย้อนนึกถึงอดีต จากใกล้ที่สุด นึกจากปัจจุบัน ถอยหลังไปถึงเมื่อครั้งเยาว์วัยอยู่ แล้วค่อยๆปล่อยใจให้ลึกลงไป ติดตามกระแสความรู้สึกที่ยังรู้อยู่ในขณะนั้น ทำใจให้เข้าสู่สมาธิ ระดับเดียวกันกับภาวะความละเอียดอ่อนนั้น จะเข้าใจภาวะนั้นจากชาติหนึ่ง ถอยไปอีกชาติหนึ่ง ใหม่ๆที่ฝึกนั้น จะเป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดขึ้น แต่เมื่อฝึกจนพลังจิตแข็งแกร่งแล้ว ก็จะเห็นเป็นภาพได้ชัดเจนเหมือนภาพยนตร์ เมื่อได้พบเห็นเช่นนี้แล้ว ก็จะเข้าใจภาวะนิสัยเดิมในชาติก่อนๆ อันฝังแน่นเป็นอนุสัยในสันดานของการมีชีวิตในปัจจุบันชาติ ท่านก็จะได้รู้อนุสัยที่ไม่ดีนั้น นำมาปรับปรุงให้ดี ส่วนที่ดี ก็จะได้นำมาบำเพ็ญสืบเนื่องให้เจริญยิ่งขึ้นไป เมื่อระลึกชาติแล้ว อย่าหลงงมงายดังนี้ ครั้งก่อนเคยเกิดเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ก็อย่าคิดว่าจะใหญ่มาถึงชาตินี้ ครั้งก่อน เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือผีเปรต ก็อย่านำมาคิดเสียใจ คนเราถ้าหลงอดีต ก็จะไม่ถึงปัจจุบัน ถ้าหลงปัจจุบัน ก็จะไม่สามารถหลุดพ้นจากวัฏฏะได้ ปากทิพย์ เมื่อท่านฝึกจนได้บรรลุฌาน อย่างน้อยปฐมฌานแล้ว จะเรียนอะไรก็รู้สึกว่าง่าย เพียงแต่ท่านปรับภาวะจิตขณะเรียนนั้นให้คล้อยตามไป ยิ่งการล้อเลียนตามเสียงที่ได้ยินนั้น เป็นสิ่งไม่ยากเลย แต่ทั้งนี้เมื่อพูดได้แล้ว จะเข้าใจคำพูดนั้น สื่อความหมายอะไร ต้องฝึกหูทิพย์ จึงจะเข้าใจคำพูดนั้นที่พูดไปหมายถึงอะไร เมื่อมีเทพพรหมผ่านร่างมนุษย์แล้วพูดเป็นภาษานั้น เรารวมจิตใจให้เป็นหนึ่งปล่อยให้ความคิดขณะนั้นว่างจากสรรพสิ่ง แล้วส่งจิตใจความนึกคิดแนบไปตามคำพูดที่ได้ยิน แล้วค่อยๆหัดพูดตามไป ซึ่งตามไปอยู่ระยะหนึ่ง เราก็มีความอยากจะพูดแบบภาษานั้นบ้าง แต่อย่าห้ามใจไม่ให้พูด จงทำใจเปิดให้สบายสบาย ปากอยากจะพูดอะไรก็ปล่อยให้พูด เมื่อพูดไปประโยคหนึ่ง ก็ส่งจิตใจคล้องตามประโยคแรกที่พูดไปแล้ว ปฏิบัติเช่นนี้แล้วก็จะค่อยๆต่อกระแสคำพูดให้ต่อเนื่องได้ ในทำนองเดียวกันนี้ ก็สามารถนำไปเรียนการพูดภาษาอื่นได้ แต่ทั้งนี้พูดได้แปลไม่ได้ การพูดภาษาเทพพรหมได้ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งในการรู้เรื่องอดีตได้ เมื่อเราสามารถหยั่งรู้ความหมายในคำพูดนั้น เพราะส่วนมากจะพูดได้ด้วยกายทิพย์ของเราเอง หูทิพย์ เสียงแห่งคำพูดนั้นเป็นเพียงภาษาสื่อความหมายให้หูได้ยินว่าเสียงที่พูดนั้นหมายถึงอะไร ก่อนที่จะพูดนั้น คนเราต้องคิดก่อนที่จะพูด หรือพูดโดยใจอยากจะพูดอะไร สมองยังไม่ทันคิดก็พูดออกมา ดังนั้น ภาวะการพูดนั้น จึงเป็นกระแสคลื่นที่ซ่อนไว้ซึ่งความหมายทั้งปวง ตามที่คนหรือสัตว์ต้องการพูดหมายถึงอะไร เมื่อท่านฝึกจนบรรลุอำนาจฌาน อย่างน้อยปฐมฌานแล้ว เมื่อได้ยินใครพูดกันที่เป็นภาษาเทพพรหม ในขณะที่มีดวงวิญญาณผ่านร่างมนุษย์ ท่านก็ส่งจิตใจความนึกคิดเข้าไปในคำพูดเหล่านั้น โดยวางจิตใจให้แผ่วเบา แนบติดตามเสียงคำพูดนั้น ก็จะรู้ว่าเขากำลังสนทนาหมายถึงอะไร หรือใช้หยั่งรู้ภาษาต่างชาติ ก็จะรู้ความหมายของการพูดนั้น ถ้าฝึกดีๆก็ฟังภาษาสัตว์รู้เรื่องได้ ซึ่งการได้ฟังรู้เรื่องนี้ไม่ใช่แปล แต่เป็นการสื่อความหมายเท่านั้นฝึกอำนาจพลังจิตรักษาตนเองแบบง่ายๆคนส่วนมากมักรอคอยรอรับความช่วยเหลือจากผู้อื่น น้อยนักที่จะคิดช่วยตนเองก่อน ท่านควรที่จะฝึกให้เป็นคนที่พร้อมจะช่วยเหลือตนเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ขอให้ท่านพยายามหาโอกาสปฏิบัติฝึกจิต นั่งสมาธิวันละชั่วโมง ก็จะสร้างอำนาจพลังจิตเบื้องต้นได้ หนึ่ง ฝึกจิตรวมเป็นหนึ่ง ถ้าท่านมีจิตใจผวาบ่อยๆ หรือจิตใจหงุดหงิด อ่อนเพลีย ปวดหัวอยู่บ่อยๆ โดยหาสาเหตุไม่ได้ ซึ่งหาหมอแล้วก็ไม่หาย ท่านอาจจะตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งไสยคุณ ที่ใครทำมาบังคับท่าน ให้เกิดมีอาการต่างๆ และบังคับให้กระทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามได้ โดยปกติแล้ว คนไข้ที่ถูกไสยคุณไม่ลึกนั้น จะมีสติเป็นของตนเองไม่มากก็น้อย ท่านจะต้องช่วยตนเอง ด้วยการรวมจิตใจความนึกคิดให้เป็นหนึ่ง ด้วยการท่อง พุทโธ อยู่ตลอดเวลา ที่จิตว่าง จะได้ปักใจไม่ให้ไปรับรู้อำนาจอื่น ที่มาบีบประสาทเรา พยายามปลุกใจตนเองว่า เราจะต้องชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ความชั่วทั้งหลาย ต้องไม่สามารถทำอะไรเราได้ เราจะต้องหายจากความเจ็บปวด ปฏิบัติเช่นนี้เรื่อยๆ บ่อยๆ ฝึกจนเกิดความเคยชิน ท่านก็จะได้รวมจิตเป็นหนึ่งแข็งแกร่งขึ้น อยู่เหนือสิ่งเลวร้าย จนไสยคุณเกาะท่านไม่ติด เพราะเรามีจิตเป็นหนึ่ง และระลึกบารมี พุทธคุณ คุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลา สอง ฝึกขับไล่ไสยคุณ ท่านที่มีอาการหงุดหงิด ปวดหัว หรือว่าปวดตามตัว แน่นหน้าอก ไม่ว่าท่านรู้ดีว่าถูกไสยคุณหรือว่าไม่ถูกกระทำ ควรปฏิบัติดังนี้ สวดมนต์ไหว้พระ แล้วขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ช่วยรักษา โดยท่านนั่งหันหลังให้กับหิ้งพระ แล้วเหยียดเท้าไปข้างหน้า ที่ปลายเท้าจุดเทียนไว้เล่มหนึ่ง เมื่อพร้อมแล้วก็เพ่งเทียนจนจำเปลวเทียนได้ หลับตา นำรูปเปลวเทียนขึ้นบนศีรษะ แล้วนำเปลวเทียนค่อยๆไล่ลงมาถึงปลายเท้าปลายแขน พอรูปเปลวเทียนหายไป ก็ลืมตาเพ่งจนจำเปลวเทียนได้ใหม่ ฝึกขับไล่ต่อไป ผู้ที่ฝึกจนชำนาญแล้วไม่ต้องจุดเทียนก็สร้างเปลวไฟขึ้นขับไล่ได้ ปฏิบัติเช่นนี้วันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที อาการต่างๆก็จะดีขึ้นตามลำดับ สี่ ฝึกช่วยสะเดาะเคราะห์ให้กับตนเอง คนเราไม่ว่าจะป่วยหรือว่าการเงินการงาน ภาวะสิ่งแวดล้อมมีแต่ความติดขัดบ่อยๆติดติดกัน หรือว่าฝันร้ายอยู่บ่อยๆ ฝันแต่นิมิตที่ไม่ดี ขอให้เข้าใจว่า ดวงกำลังไม่ค่อยจะดี อกุศลกรรมวิบากเริ่มมาหาท่านแล้ว ท่านควรจะระวังเนื้อระวังตัว ทำอะไรก็อย่าประมาท อย่าให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ และหลายๆท่านชอบไปหาคนมาช่วยทำการสะเดาะเคราะห์ ขอแนะนำท่านช่วยเหลือตนเองดังนี้ พยายามทำบุญด้วยความไม่เห็นแก่ตัว พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์เสมอ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ฝึกปฏิบัติจิตให้สงบ จะได้ไม่ทำอะไรวู่วาม ปล่อยสิ่งมีชีวิตที่ถูกกักขังให้ได้ความอิสระ โดยเฉพาะปล่อยสัตว์ที่เขากำลังจะนำไปฆ่ายิ่งดี กระทำเป็นระยะหนึ่ง จนกว่าจะพ้นดวงมืด และทุกปีก่อนครบวันเกิดสามสิบวัน ก็ควรปฏิบัติทำบุญเช่นกัน ดวงที่ไม่ค่อยดี ส่วนมากเมื่ออายุลงท้ายด้วยเลข เก้า ขีดศูนย์ หรือตรงที่ใกล้จะครบวันเกิดในรอบปี หรือเมื่ออายุ ยี่สิบสี่ จะขึ้น ยี่สิบห้า บริบูรณ์ ที่เรียกว่าเบญจเพส เมื่อพ้นกำหนดที่จังหวะดวงไม่ดี ก็ต้องปฏิบัติสร้างบุญกุศลอีก สามสิบ วัน เรียกว่า มาก็ทำบุญต้อนรับ ไปก็สร้างกุศลหนุนส่ง